สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวบอนกระดาษด่างนะคะ อันนี้บอนกระดาษด่างนะคะ ซื้อมาในราคา 1,300 บาทค่ะ ตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะคะ ตอนนี้น้องบอนก็ได้ประมาณ 3 เดือนเต็มแล้วค่ะ ไม่ 3 เดือนกับอีกไม่กี่วันนะคะ ตอนนี้ก็โตแล้วก็สวยมากค่ะ ก็ใบสีขาวก็จะเลี้ยงยากหน่อยนะคะ ก็จะมีตำหนินิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ต้นแข็งแรงดีค่ะ อันนี้เป็นใบสีเขียวนะคะ ติดด่างนิดๆ อันนี้ก็มีใบนะคะ อันนี้มีคนมาติดต่อขอซื้อแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ขายค่ะ จะเอาไว้ทำแม่พันธุ์นี่นะคะ ก็แข็งแรงดีเลี้ยงง่ายนะคะ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยละลายช้ากับมูลวัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาถาดรองใส่น้ำให้เขานะคะ พอดีก็ดูจาก YouTube เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าต้องมีถาดรองน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ก็กะว่าสักประมาณสักปีหนึ่งถึงจะรื้อดูไข่นะคะ ก็มีคนจองไข่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ขาย อันนี้บอนกระดาษด่างตอนซื้อมามีด่างนิดหน่อยเองนะคะ ไม่ค่อยมีด่างค่ะ ก็ให้เพื่อนๆชมนะคะ ช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมที่เป็นประเพณีอีสานให้ดูนะคะ เพราะว่าติดปัญหาโควิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็รีวิวต้นไม้ไปก่อนนะคะ ก็เลยหันมาเลี้ยงต้นไม้รอค่ะ อันนี้หลอดใหม่นะคะ สวยมากกำลังจะแทงขึ้นมาค่ะ ด่างเยอะมาก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ